แว่นนะทำไมพูดอังกฤษเก่งอะ
ออก
มาแล้
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวอาจารย์เอ๋มาเก็บภาพเรายังไม่ได้เอาลิขสิทธิ์เลยเนี่ยมาถ่ายเอาถ่ายเอาอย่างนี้ปีหน้าสงสัยเราไม่ได้มาแล้วเว้ยลูกศิษย์อาจารย์ภาคทั้งวันแน่นอนร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเหลือดีไม่ธรรมดาแม่เหลืองทองจากโน่นเลยครับบ้านยางอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีเสียเบียร์ได้ใจแม่ครัวขวาหม้อขวาไหขวาฝาหม้อช่วยกันเชียร์เสียเบียร์หนีแล้วจ้า
ว วันนี้ข่าวเขาว่าแม่ขัวแม่ขัวแม่เหลืองทองดีใจกันใจเดินกันไปคุยกันไปบอกเฮ้ยเหลือเราเข้ารอบเหลือเราเข้ารอบเว้ยดีใจที่สุดเหลือใจที่สุดแล้ววันนี้วันนี้ดูที่ว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้เที่ยวแรกเที่ยวแรกชนะได้ไหมเที่ยวแรกชนะได้หรือไม่ได้ได้ครับเที่ยวแรกชนะได้เที่ยวนี้ดูที่ว่าอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะพายแรงแซงหนีพ้นหรือไม
ว่าแล้วเรือดีแม่เหลืองทองเสาเฮอเสาให้สระบุรีเอาเรือดีจากเมืองกะหรี่ปั๊บดังดูที่ว่าไหนขณะนี้แม่เหลืองทองหนีนำขึ้นมาเที่ยวแรกเอาชนะได้เที่ยวสองจันทนิกันดังเอาได้ไหมสิงห์อุบลสิงห์อุบลหมดไม่หมดสิงห์อุบลเริ่มดึงสตอกไล่เบียดมาไล่เบียดมาเรือแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองมาดีลิ้นกูจะพันเหมือนกันด้วยพ่อกูแย่เหมือนกัน
่
เอาละเว้ยที่เขาบอกว่าเมืองโคนมดีกะหรี่ดังนะหมายถึงขนมกะหรี่ปั๊บเขาเรียกขนาดนี้ขนมกะหรี่ปั๊บหนีแล้วไอ้หมูยอเมืองหมูยอจากอุบลราชธานีเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซ่บหลายหาดทรายแกงหินถิ่นไทยนักป่าถวยราชไฟทำบอกอะไรขยำไม่ทันซะแล้วเพราะไอ้เมืองกะหรี่ปั๊บมันกินฟาร์มโคนมดีกะหรี่ดังหนี หนี หนีแล้วก็หนีซ้ำแซะหนีซ้ำแซะเข้าเส้นชัยไป
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับตัดสินให้แม่เหลืองทองครับชนะไปทั้งสองเที่ยวครับคว้ารางวัลที่ห้าครับ
ต่อไปกรรมการเรียก